โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงท่านผู้ชมเอ้ยนี่นะครับชาวเน็ตแห่แชร์บอก เนี่ยเหลือไว้แต่ตลับทองคำ เหลือไว้แต่ตลับทองคำไปดูต่างหน้า นะฮะ นี่คือทองที่เคยมั่งมีร่ำรวยนะฮะในยุคสมัยลุงตู่นะครับเต็มไปหมดเลยนี่โอ้โหตลับนี่เป็นสิบสิบตลับ แต่ตอนนี้คือขายกินตั้งแต่ผ่านมา2 ปีเนี่ยนะฮะนะ ตั้งแต่ผ่านมาเนี่ยยุคเศรษฐาเนี่ยนะขายกินตลอดเลย นะไม่เหลือเลยสักบาทเหลือแต่ตลับทองไว้ดูต่างหน้า โอ้ยนะ จะว่าแต่พี่คนนี้ขายนะครับแอดมินก็ขายฮะ ขายไปบาทหนึ่ง โอ้แต่ได้กำไรอยู่นะ ตอนนั้นซื้อยุคลุงตู่30,000 กว่าบาทเอามาขายยุคนี้ได้ 40,000ได้กำไรประมาณ 7,000 ขายเพราะอะไรครับเพราะต้องเสียค่าอันนี้ค่ารถพยาบาล 18,000 ท่านผู้ชมโอ้โห นะ ค่ารถพยาบาลจากปากช่องนั่งมาธรรมศาสตร์ 18,000 เสียค่ารถพยาบาลเองนะครับ เพราะว่าเป็นเส้นเลือดสมองมันตีบชั่วคราวไงโอ้ยนะชีวิต เหลือขาย 18,000 ก็ นั่นแหละใช้ซื้อนั่นซื้อนี่ก็หมดแล้ว นะ เป็นค่ารักษาพยาบาลนะ ชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอนจริงๆนะผู้ชมเลยนะครับพอถึงเวลาวันหนึ่งมันรุ่งโรจน์ แต่นี่โชคดีนะยังมีเก็บไว้อยู่ไว้2 บาท ก็ไม่รู้จะได้ขายตอนไหน นะฮะ ก็ขอให้ราคาทองมันพุ่งไปสัก 50,000 ก่อนนะขายถึงจะได้กำไร <laughs> ขายได้กำไรเป็นหมื่นเลยนะถ้าพุ่งไป 50,000 เนี่ย นะครับ ก็คงจะยากแล้วล่ะครับนะยากแล้วในการที่จะ ไปซื้อทองอีกนะโอ้ยุคลุงตู่นี่ นะคือมันสุดๆจริงๆนะครับคือมันแบบ คือมันคนมันร่ำรวยจริงๆนะในยุคลุงตู่เนี่ยนะต้องยอมรับจริงๆนะครับซื้อทองกี่บาทวะเนี่ย น่าจะเป็นหลายแสนนะ ดูละหลายตลับละน่าจะหลายแสนแต่ก็ยุคเศรษฐาก็คงต้องขายหมดเกลี้ยง นี่แค่อยู่แค่ปีเดียวนะครับนะ หรือถ้าอยู่4 ปีนี่เราไม่รู้ต้องขายอะไรนะครับ นะมีกินมีใช้ไหมล่ะครับตอนเนี้ย นะถ้าอยู่4 ปีนี่ ไม่รู้จะได้ขายอะไรนะ นะ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถอะไรอย่างงี้ป่ะ นะ โอ้ถ้าอยากให้ลุงตู่กลับมาจริงๆเลยลุงตู่กลับมานี่มันจะคึกคักมันจะ อะไรแน่ๆนะครับแอดมินก็อยากให้ลุงตู่กลับมานะทำไมประชาชนถึง ไปหลงไหลกับไอ้แมวนะเนี่ยขนาดส่งคนมีคดีมาลงเลือกตั้งอบจเลยคิดดูสิ เห็นไหมมันดูถูกพี่น้องประชาชนขนาดไหนอ่ะ มันคงคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็เคลียร์ได้อะไรอย่างงี้ป่ะ นะมันคงคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวก็เคลียร์ได้เหมือนคดีมันอะเดี๋ยวก็เคลียร์ได้ แต่อย่าลืมนี่นายกอบจนะไม่ใช่ทักษิณนะ มันจะเคลียร์ได้อะไรทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ขนาดบิ๊กแจ๊สยังงงเลย เขาเอาคนมีคดีมาลงสมัครได้ไงวะ นะคดีทุจริตถุงยางชีพเนี่ยนะ งงนะ นะครับ เนี่ย อายุ ยุคไอ้แมวเนี่ยนะ คนตาสว่าง ยากจริงๆนะเรื่องมันได้ตั้งเยอะจนมันชนะตั้ง1,000 กว่าคะแนน นะครับ ประเทศไทยเราเจริญยากจริงว่ะนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ